พลอยนั่งก่อนสิ
อืม เฮ้ย
โอ๊ยพลอยขอโทษฉันลืมบอกอ่ะว่าฉันทำน้ำหกไว้
ไม่เป็นไรอ่ะฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ถูดเลย
ตูดเปียก
เปียก
โอ๊ยหน้าด้านจังอ่ะยังจะกล้ากลับมาอีก
นี่เนย มื้อเนี้ยเธอเลี้ยงข้าวพวกเราหน่อยสิ ช่วงนี้ชีวิตเธอดีดีนี่
เออฉันเห็นด้วย
ได้สิแค่นี้เองยังไงร้านเนี้ยก็อยู่ในเครือบริษัทแฟนฉันอยู่ละสั่งกันตามสบายเลยนะ
จริงเหรองั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ น้องคะ นี่ค่ะ ส่วนดีๆล่ะ เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้
ขออย่างละสองนะคะ
แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
เนย ไม่ได้สั่งเยอะไปใช่ไหม
ไม่เยอะหรอก
ขอบใจนะ
ยังไงหนูขอคิดบิลก่อนเลยนะคะ
นี่ค่ะ
เฮ้ยขอบคุณนะเนย
นี่คุณ ผมขอโทษนะที่มาสายไปหน่อยอ่ะ
เฮ้ยใครอ่ะ
ทุกคนนี่แฟนฉันเอง
สวัสดีครับ เอ้า ประธานเจพลอย คุณมาได้ยังไงครับ
ประธาน
ลีโอ แฟนเธอเนี่ยใจดีจังเลยนะ เลี้ยงข้าวพวกเราด้วยแหละ
เลี้ยงข้าว ฮะ 50,000
ขอบใจนะ
ที่รักฟังฉันอธิบายก่อน
นี่เราสั่งอะไรนักหนาเนี่ย
เอ้ยฟังฉันอธิบายก่อนนะคือ